กล่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผม THUN นะครับ วันนี้จะมารีวิว Sound Blaster Creative X สาม กันนะครับผม จะมาแกะกล่องกันก่อน รีวิวจะเป็นคลิปหน้ากันนะครับนะครับ จะมาแกะของข้างในดูกันว่ามีอะไรบ้าง และมีอะไรแถมมาบ้างนะครับ ในกล่องมาดูกัน กล่องมานะครับผม จะเจอตัว Sound Card ของเรานะครับผม ตัว Sound Card Creative นะครับนี่ตาชัด อ่าเห็นอยู่ นะครับมีพอร์ตเชื่อมต่อ เยอะอยู่นะครับ โอเคมีพอร์ตดังนี้นะครับผม มีพอร์ต line out หลายตัวแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี เอาไว้จ่ายไฟนะครับ ดูของข้างในกันต่อนะครับ จะมี ใบ บอกว่าสามารถใช้อะไรได้บ้าง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นใบคู่มือหรือเปล่า นี่จะเป็นคุณสมบัติของมันนะครับ แล้วจะมีของอีก นี่ดูในกล่องนี้ก่อน กล่องนี้จะมี สาย ยู เอส บี มาให้หนึ่งอันแค่นี้ แล้วก็มาดูข้างในอันต่อ นะครับ จะมี ใบสมนาคุณ แล้วก็คู่มือ หนึ่งเล่มที่เอาไว้อ่านกันแล้วแต่คนนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร เดี๋ยวลองมาต่อกันให้ดูว่าเป็นไงเหรอแป๊บนึงครับ มันต่อกันนะครับ นี่หลังจากแกะของมาเราจะให้ดูใกล้ๆกันนะครับ ว่าเป็นไง จะมี ตาโลโก้ Sound Blaster อยู่ข้างบนนะครับผม แล้วจะมีปุ่มฮอตและตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เร่งเสียงลดเสียงกันนะครับ แล้วก็มีปิดไมค์เปิดไมค์เปลี่ยนโหมดนะครับ ได้สามโหมด แล้วก็ อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวผมไป รี ไปทดลองใช้ก่อนเลยผมจะกลับมารีวิวทีนี้เป็น พอร์ตข้างหน้านะครับ จะมีพอร์ตไมโครโฟนกับ พอร์ตหูฟังนะครับ ข้างหลังก็จะมี line out พวกลำโพงชุด แล้วก็ line in แล้วก็พอร์ตแล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเดี๋ยวผมเสียบให้ดูเนาะว่าเป็นยังไง ก่อนนะครับคลิปนี้คลิปถัดไปจะเป็นคลิป เอ่อถ้าไม่ใช่รีวิวตัวนี้ก็จะเป็นแกะกล่องอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชึบ ติดไหมอ้าวโอเค ปึ๊บ เสียบไปปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งจะมีจะได้ไฟขึ้นสถานะนะครับ ว่าเรากำลังใช้งานอยู่จริง เป็นไฟอันนี้จะไว้เพิ่มวอลลุ่มเสียง สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเป็นอันนี้จะเป็นเลื่อน เสียงดังของไมโครโฟนที่เราเสียบอยู่ ครับ แต่เราเออปุ๊บนี่ก็เป็นลำโพงปกติ นี่จะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ตามสีที่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมด อันนี้คือปิดอยู่ อันนี้คือเปิดโหมดที่หนึ่ง สอง และสามนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันในคลิปหน้าให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกับทุกอย่างและจะ test เสียงให้ดูด้วย อันนี้จะเป็นเอ่อ อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องลองไป test ก่อนเนาะ ก็คลิปนี้ เป็นการแกะกล่องของตัว Sound Blaster นะครับผม ที่เพิ่งซื้อมาลองใช้เป็นครั้งแรกนี่เลย จะมาลองดูว่าระหว่างตอนเราเคยใช้กับไม่เคยใช้ ผมจะรีวิวและบอกรายละเอียดชัดเจนว่า ก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงนะครับ ว่าใช้แล้วมันอยู่ที่หูของแต่ละคนนะครับ คนบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบลองไปดูกันนะ ครั้นี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ยังยัง ก็คลิปนี้ คลิปหลังจากการกลับมาที่หายไปนานได้สักพักเนาะ ก็จะเริ่มทำทุกอย่างใหม่หมดเนาะ รอดูกันได้เลย ตามกันด้วยนะครับ subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย